สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เจอกันกับแม่สายธัญชนกนะคะ วันนี้แม่สาย กับน้องๆพากันมากิน อะไร
แซลมอน
แซลมอนยำแซลมอนหรือว่าเหลาแซลมอนนะคะ เพราะมันจะมีปลาร้านะคะ มาเด้อมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆจ้า
อืมกินเลยนะ
หนูกิน
กินเลยนะอุ้ย
ปู
ใช้มือนะคะ
นี่ไง
น้องโมบายกินปูนะคะ อันนี้ปูของน้องโมบายนะคะ อยู่ด้านข้างเนาะ โมบายกินแซลมอนไม่เป็นใช่ไหมลูก
ขอลองหยิบมั่ง
นี่จ้าคำแรกนะคะ
อืม
ให้กับเพื่อนๆเลยจ้า
ไม่กินเผ็ดค่ะ
อืมอือ
นี่
พริกเป็นก่อน
น้ำมันเลย ทำไมมันแข็งแบบนี้ ตามันยังลืมตา โอ้ร้อนมากเลยค่ะแม่
ยำอร่อย
อืม
อืม
เพิ่งเคยกินตอนนี้
อืมอืม
แต่ อันนั้นทะเลหนูหนูเคยกินอันเป็นปีแล้ว
เนื้อปลาแซลมอนมันจะมันๆ ที่แรกก็ไม่กล้ากินว่ามันเป็นของดิบ แต่พอของดิบมาเจอกับของดิบต่างประเทศมาเจอกับ น้ำปลาร้าบ้านเราแซ่บ
แซ่บมากเลยค่ะ
อืม
ตอนแรก
โอ้ย ชอบกุ้งมากมากโอ้ยไม่ใช่ไม่ชอบปู แล้วก็ชอบปูดองด้วย อร่อย แกะยากจัง
ต้องเจียว
ปะ ไป
ตอนแรกหนูก็คิดว่าอันนี้มันกุ้ง ดูร้ายตอน
ตอนแรกแม่ก็คิดว่าจะมายำรวมกัน
กุ้งเหรอ
ทีนี้ถ้ายำรวมกันอะ อืม
ยำรวมกันแล้วมันเป็น
กล้องกล้อง
ใครอ่ะ
ถ้ายำรวมกันแล้วเพิ่มกัน
เหรอ
รวมกันแล้วมันจะไม่มีคลิปลงมาหน้า เพื่อนๆจ๋าคำว่าไงจ้า จุ่มน้ำปลาร้าฉ่ำๆสักหน่อย
อืม
ทำใหญ่มาก
เขาพูดเองกับผู้ชมเลยไหมคะ
อืม
หนูอยากจะพูดว่า
ใครอ่ะสองคนเลยเออไม่ใช่หนึ่งคน
หนูจะพูดว่า
ใครเนี่ย
อืม
ใครผ่านบ้านแม่หนูอย่าลืมแวะซื้อน้ำด้วยนะ
อืม
แม่หนูเปิด ขายน้ำแล้ว
อืม น้องมวยบอกว่าให้อุดหนุนด้วยนะใครผ่านหน้าบ้าน
อืมคำใหญ่
ทำเค้กแล้วนะแต่ยังไม่ทันตัก ต้องรีบมากินก่อนจ้ะเพราะเดี๋ยวลูกค้าทำผมเข้าหรือว่าลูกค้ามาซื้อของไม่ใส่จะไม่ได้กิน
อยากกินด้วย
คำใหญ่ๆเลย
แซ่บหลาย
อืม
แซ่บหลาย
อื ม
แซ่บมาก
จบคลิปเนาะ
ทำไมจบคลิปเร็วจัง
ฮะ
ทำไมจบคลิปเร็วจัง
ถามแบบนี้ก็ว้าว
โอ้ อย่าสลัดนะ อ่า แซ่บเวอร์ไหม
อืม
ต้องเอาช้อนมาซดน้ำปลาร้าด้วยมันจะเข้าเนื้อ
เวอร์มาก ว่า
น้ำผักกลับไหม
อิ่มแล้วค่ะ
หนูกัดแล้วมันก็เอาเข้าปากเลยอืม
ทำไมไม่กัดให้มันขาดล่ะ
พวกฟันหนูไม่เหลือม
มันหนูไม่แหลมไม่คมอะ
พายไม่ใช่ แวมไพร์จะฟันแหลมได้ไงก็เป็นผีหรอก
ถ้าเหมือนเดิมยังมีแผลตรงนี้อยู่ เดิน
แซ่บหลาย
เดินถัก
รสแซ่บมากมาก เหนื่อยแค่นี้
หืม
แต่เวอีกการปู
อร่อย ฟิน
ยังไม่ได้บอกแม่เลยว่าหนูอยากกินปูแม่ซื้อให้แล้ว อืมแซ่บมากค่ะ
เคยทานชอบแซลมอน แม่ก็ซื้อแซลมอน ลุงใบชอบปูแม่ก็ซื้อปูพี่ไก่ชอบไก่แม่ก็ซื้อไก่
ไก่ไก่
มาตู้เย็น
เดี๋ยวหนูก็ขโมย
มือบังทำไม
เดี๋ยวหนูก็ขโมยพี่กายกินหรอกแม่
ภาพช็อตเด็ดอ่ะ
หนูชอบกินไก่เหมือนกันแต่หนูชอบปูมาก
อ้าว แม่แต่ขอจบคลิปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า